สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์คดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลมาแล้วนะคะมาพร้อมกับสุดยอดกูรูของเราจะมาเปิดมุมมองความคิดให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้ทราบกัน อาจารย์วสันต์ พงศ์สุประดิษฐ์นักคิดนักพูดของเราสวัสดีค่ะแม่เราคุยกันต่อเรื่องของผู้นำนี้เข้มข้นมากอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้มข้นอืม
ตั้งแต่วันอังคารอาจารย์บอกว่าผู้นำต้องเป็นอย่างไร
อืม
นะคะ แล้วก็ผู้นำเนี่ยจะมีอิทธิพลที่แท้จริงยังไง
อืม
แล้วก็
อืม
วันนี้นะคะที่เราจะคุยกันอาจารย์คะเราเห็นหลายหลายตัวอย่างมากเลยในโลกเลยนะ สมัยก่อนนะเราเห็นผู้นำอย่างคุณทรัมป์
อืม
เราก็ยังอึ้งๆอยู่นะ หลายคนบอกนานๆจะเห็นผู้นำที่มี action อย่างนี้
เออมันมีเทรนด์ของโลกในยุคนั้นน่าหวาดเสียวนะมันมีอย่างนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช
โด่นัลด์ทรัมป์แล้วก็จำได้ไหมไอ้ฟิลิปปินส์ดูเตอร์เต้
อืม แนวลุกแนวดุเดือด
ใช่ไหมเออแนวประเภทแบบล้มทุ่มทับจับหักทั้งนั้นเลยอ่ะนะแล้วของเราก็พอดีลุงก็เพิ่งขึ้นมาตอนนั้นก็เป็นกระแสอะไรเงี้ย
แล้ว <laughs> ใช่
เขาลมมันพัดมาทางนี้แล้วเหรอแล้วตอนนั้นสีจิ้นผิงก็กำลังกระชับอำนาจ
แล้ว อ่า
กำลังเริ่มนะเริ่มเข้มข้นเริ่มเขม็งเกลียวเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ลมมันพัดกันมาทางนี้แล้วหรือ
แล้วเดี๋ยวนี้ลมผู้นำก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านเรามองเห็นว่าผู้นำประเทศบางประเทศอาจารย์อายุน้อยลง
อืม
30 กว่า 40 กว่า
อืม
ไม่เกี่ยวกับอเมริกานะแต่เราสงสัยว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนผู้นำอังกฤษอย่างเงี้ยก็ยังหนุ่มๆอยู่เลยอะค่ะ
ใช่ แล้วที่สำคัญตั้งแต่เรื่องที่อเมริกาได้ผู้นำผิวดำผิวสีแล้วก็มาอังกฤษได้ผู้นำที่เป็นเชื้อสายอินเดียอย่างเงี้ยผมว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแต่ทีนี้มันอย่างนี้มันต้องดูสักระยะหนึ่งว่านี่เป็นปรากฏการณ์จริงๆหรือเป็นปรากฏการณ์ชั่วคราวเพราะอย่างอังกฤษก็มีคนเขาบอกว่ายังวัดอะไรไม่ได้เพราะมันไม่มีใครจริงๆมันไม่มีไอ้ที่มีก็สละสิทธิ์กันหมดมันอยู่ในช่วงเขาเรียกเปลี่ยนผ่านไม่มีใครกล้าเสี่ยง
คุณบาลัก อินเดีย ซูนัก อ๋อ อ๋อ โจทย์มันยาก
โจทย์มันยาก
โจทย์อังกฤษมันยากมากตอนนี้ปัญหาเขาเยอะ
ใช่มัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยเหมือนโยนเผือกร้อนใครเอาไปมันก็ไปเลย
<laughs>
ก็เลยมาลงที่เนี่ยลงที่
ใช่ คุณสุนัข
คนล่าสุดเนี่ยซึ่งอันนี้ก็ต้องดูอีกนะว่าเทรนด์นี้จริงๆมันเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่มันไม่มีข้อจำกัดเรื่องผิวเรื่องอะไรเชื้อชาติแล้วจริงๆหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะแม้แต่บารักโอบามาเองเนี่ยซึ่งได้รับในฐานะผิวสีเนี่ยก็ไม่ได้สามารถสร้างปรากฏการณ์เปลี่ยนแปลงอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการมีคนผิวสีขึ้นมาเป็นผู้นำหรือสร้างปรากฏการณ์อะไรที่มันดู
ค่ะ ค่ะ
เป็นแนวโน้มต่อไปอ่ะซึ่งต่อไปมันก็จะเป็นใครก็ได้มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนี้ไง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่มีหลักแล้วเนี่ย มันก็เลยยังต้องจับตาดูไปอีกแต่แน่ๆก็คืออย่างคำว่า EQ ผู้นำเนี่ย
อ่ะ
มันมาจากคำว่า EQ leadership EQ เนี่ยนะ
อือหือ
คืออย่างนี้ผู้นำเนี่ย แน่นอนเมื่อเขามีอำนาจเนี่ยมันอำนาจอย่างเดียวมันก็ไม่พอ
ค่ะ
มันสิ่งที่มันจะวัดถึงสิ่งเขาได้ก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก
อือหือ
เพราะไอ้สิ่งที่มันจะทำให้เป็นผู้นำได้นานต่อไปหรือไม่บางทีไม่ใช่เรื่องความเก่งแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แล้ว
อ่า
EQ นี่แหละมันจะเข้ามาทำให้เป็นเรื่องความสัมพันธ์
อืม
บางทีนานก็จริงแต่ว่าทนเกลียดอยู่ตลอดแต่ว่ายังอยู่ได้เพราะมีอำนาจอยู่ในมืออย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ไม่ได้เพราะนั้นเผด็จการหลายประเทศในโลกเนี่ยมันอยู่มา10 ปี20 ปีเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาเก่งหรือคนรักนะแต่เพราะถือปืนอยู่ แต่สุดท้ายเป็นไงล่ะเขาก็ต้องถูกคนถือปืนโค่นล้มลงไป
อ๋อ แสดงว่าถ้าจะทำให้คนยอมรับคนรัก คนเชื่อ EQ น่าจะมีส่วนสูงกว่า
ใช่ใช่คืออำนาจมันมาไอ้เรื่องของไอ้ความอำนาจจากไอ้อำนาจต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณครองอำนาจได้แต่จะทำให้อยู่ครองใจคนได้เนี่ยมันจะต้องมี
ค่ะ อือฮึ
EQ สูง
แต่ EQ ในความคิดของพวกเราประชาชนทั่วไปอาจจะนึกถึงเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ควบคุมตัวเองได้อะไรเงี้ย
ก็ใช่ไง ก็ใช่เลย
อย่างนั้นเลย
ใช่เพราะอย่างนี้
อ๋อ
อีกจะดูว่า EQ หรือไม่ EQ เนี่ย EQ
อ่ะ
คือความฉลาดทางอารมณ์นะ
มี EQ ไหมคนเนี้ยอ่า
ก็มีคือมันพิจารณาจาก5ตัวแต่ทีนี้วิธีจำเนี่ยก็มีผู้รู้เขาก็ทำให้มันจำง่ายๆแบบไทยๆเนี่ย smile
ค่ะค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ยิ้มเนี่ยนะ smile เนี่ยนะอืม
smile ถามว่า smile มาจากอะไร S M I L E เนี่ยไอ้5ตัวเนี่ย
อ่าฮะ
คือตัวที่บอกได้ว่าคุณมี EQ หรือไม่มี
Land of Smile Thailand เราเนี่ยนะยิ้มเนี่ยนะอืม
smile ทีนี้เอา S คืออะไร
อ่ะ
S มันก็ย่อมาจาก self awareness
อ๋อ
คนมี EQ ต้องรู้ตัวเอง
อือหือ
กำลังโกรธนะ กำลังเครียด กำลังอารมณ์ไม่ดีกำลังไม่พอใจคือต้องไม่ใช่ควบคุมตัวเองไม่ได้
อ่า
คือทำอะไรไม่ได้ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะในบรรดาทั้ง5เนี่ยข้อนี้ถือว่าเป็นตัวสำคัญที่สุด
ถูกถูก
คือถ้าเรามีภาษาทางพุทธเราเรียกก็ต้องมีสติ
อ่า ถูก
self awareness มันคือต้องมีสติ
ค่ะ
คือคุณต้องรู้ต้องไม่ใช่แบบหลุดแบบทำไปเพราะ กำลังบันดาลโทสะทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจมันพลั้งมือมันโดย
อืม
จะต้องไม่มีอย่างนั้น
ประเภทด่ากระจายฟิวขาดน็อตหลุด
ด่าคุณแล้วก็ต้องมาขอโทษทุกวันทุกวันคือ
โอ้โหไม่ได้อ่ะ
พูดไปแล้วขอโทษคือกลายเป็นคุณกลายเป็นคนปากขอโทษนะใช้คำหยาบๆปากพล่อยไปอ่ะเราเป็นผู้นำเราปากพล่อยไม่ได้วันนี้ไปด่าลูกน้องแล้วผมขอโทษนะเมื่อวานผมนั่นแต่บ่อยเหลือเกินอ่ะ
อืม อืมอืม
คุณต้องมี self awareness คนเรานะพอมันมี self awareness คือมันมีสติรู้ตัวเนี่ย ยังไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็ไม่ทำอะไรผิด
ค่ะ
ใช่ไหมไปเคยเห็นไหมไปยิงกันตายที่บนถนนเพราะรถมันไปยันกันอยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ทำไมต้องลงไปยิงกับเขาอ่ะไม่มีสติรู้ตัว
ใช่ใช่
คนเราถ้ามีสติรู้ตัวมันก็โอเคมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นมันระงับอารมณ์ไว้คุณจะไปชนะแพ้มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อืม ค่ะ
แล้วคนมีสติรู้ตัวเขาก็จะไม่พกปืนไปอยู่แล้ว
อือหือ
ใช่ไหมนี่มันพกไปก็แสดงว่าเตรียมพร้อมจะมีเรื่อง อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นผู้นำต้องมี
อืม
self awareness คือรู้ตัวเองดีว่า คือถ้าจะดุลูกน้องก็ต้องรู้ว่าดุแล้วดุเพื่ออะไร
อ่า
ไม่ใช่สาดเสียเทเสียดุเพื่อเอามันดุเพื่อประจาน
ค่ะ อืม
ดุเพื่อจะเหยียบให้จมดินไปผมก็เป็นอย่างเงี้ยทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ลาออกไปคุณก็รู้นี่ผมเป็นคนโมโหร้ายมันไม่ใช่
อืมพวกเคยเห็นผู้นำบางคนนะยังนึกชื่นชมเลยค่ะอาจารย์คุณผู้ฟังคะคือเป็นลักษณะคนเข้าไปก่อนหน้าปุ๊บถูกดุ เราก็ใจไม่ดีแล้วว่าเข้าไปเราจะโดนลูกหลงไหมแต่พอเราเข้าไปแกธรรมดามากเลยแกคุยแบบปกติเหมือนไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหอะไรเลยแต่ว่าไอ้คนก่อนหน้าเราอะ
นี่ไง นี่แสดงว่าเขาแยกแยะเป็นไงเขาไม่ผ่านบางคนผ่านนะ
<laughs> มันโดนนะ อ่า
อารมณ์มา
เหวี่ยงเหรอฮะอาจารย์
คืออาจจะไม่ได้รุนแรงแต่ว่าเราจะจับได้เลยว่ามันยังมีอาการเหมือนยังติ่งค้างมาจากเมื่อกี้
ค้าง อ่า
เพราะฉะนั้นนอกจาก self awareness นะข้อ2เนี่ยที่เป็น M เนี่ยนะมันมาจากคำว่า
ค่ะ
manage emotion
อ๋อ
สามารถบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองเป็น
ค่ะ
นะคือหมายความว่าเอาละคือควบคุมตัวเองได้อะ
เพราะตอนแรกรู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้วอืม
รู้ตัวแล้วแต่ถ้ารู้ตัวแล้วควบคุมไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ใช่
รู้ว่าโกรธรู้ว่ากำหมัดจะชกเขาแต่มารู้อีกทีชกไปแล้วอันนี้ไม่ได้
ไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีประโยชน์
มันรู้ไปก็มีประโยชน์
ใช่
รู้ว่าโกรธรู้ว่ากำหมัดแต่อันที่สองคือไม่ชก
อืมยับยั้งตัวเองทัน
ไม่ชกยับยั้งไว้ได้ ยับยั้งไว้ได้กำลังจะด่าด้วยคำรุนแรงเพื่อให้ไม่เผาผีกันเลยยั้งไว้ทัน
อ่า
รู้อารมณ์แล้วก็เงียบคือไม่รู้จะทำไงก็นิ่งไว้ไม่รู้จะทำไงก็นิ่งไว้นะคือนิ่งไว้ดีที่สุดนะเนี่ยนี่คือ
ค่ะค่ะ
manage emotion ต้องรู้จักจัดการบริหารจัดการอารมณ์
อือหือ
สรุปก็คือต้องควบคุมอารมณ์ไม่ได้แปลว่าให้เก็บกด
อ่า
โกรธแล้วก็ไม่ต้องโกรธมันไม่มีใครทำได้หรอก
ค่ะ อืมอืม
โกรธแต่ว่าเราสามารถบริหารความโกรธได้คือไม่แสดงออกมาอย่างเสียหายไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายคนอื่นไม่พูดอะไรที่ทำให้เขาเนี่ย ไปขุดรากถอนโคนเรื่องบรรพบุรุษหรือไปทำความผิดเอาความผิดเก่าๆของเขา มาแฉ
ค่ะ
เอาแตะเรื่องของความทุพพลภาพความปกพร่องอะไรของเขาไปบูลลี่เขาเรื่องที่เขาเป็นปมด้อยไอ้นี่อันนี้มันไม่ใช่แค่จะเอาชนะเท่านั้นแหละสามารถขุดเรื่องทั้งโลกมาได้อันนี้ไม่ใช่แล้วเขา manage emotion ไม่เป็นละ
อืม ค่ะอือหือ
เหมือนผัวเมียเนี่ยก็ต้องใช้ EQ นะ
อ่า
ใช่ไหมเวลารักกันก็จีจ๋าเวลาทะเลาะกันทำไมขุดเรื่องสมัยพระเจ้าเหามาพูดเนี่ย
อย่างเช่นผู้ชายแอบไปมีกิ๊ก โอ้โหทะเลาะกันเมื่อไหร่พูดเรื่องนั้นทุกที
ใช่ทั้งที่อาจจะมีหนแล้วก็พลาดไปแล้วสมมุตินะ
อ่าอ่า
มันไม่อภัยกันเลยหรือแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายปีมาแล้วแล้วเขาก็ไม่มีอีกเนี่ย
อืม
ยังจะขุดมาอีกเนี่ยแสดงว่าโอ้โหนี่ไม่ให้โอกาสเขาเลยใช่ไหม
อืมอืม
นี่พอทะเลาะทีไรต้องขุดเรื่องนี้คือเป็นคนที่แบบจับได้ว่าปมด้อยเขาอยู่ตรงไหนนะแล้วขุดแต่เรื่องนั้นสรุปคือจะให้ชนะเท่านั้นแหละเถียงให้ชนะเนี่ยสามารถทำลายทุกอย่างในโลกนี้ได้มันไม่ได้ไง
อืมอืมอืม
มัน manage emotion ก็คือการบริหารจัดการอารมณ์ด้วยการควบคุมอารมณ์ตนเองได้
ค่ะ
ไม่ใช่ให้เก็บกด แต่ให้รู้จักแสดงออกให้มันถูกต้องซึ่งมันจะไปข้อ3ใช่ไหม
ค่ะอ่าอ่า ตัว I
L I I คือ
smile
innovate inspiration ก็คือต้องสร้างสรรค์อารมณ์ที่มันเป็นเชิงสร้างสรรค์เช่น
อื
รู้ว่ากำหมัดรู้ว่าจะชกแต่ระงับไว้ได้ด้วยการ
ค่ะ
manage emotion แล้วสามารถคลี่คลายด้วยการเดินไปตบไหล่เขาบอกเฮ้ยผมขอโทษ
อ่า
เมื่อกี้ถ้าผมพูดแรงไปนะยังไม่ต้องพูดว่าใครผิดใครถูกแต่ถ้าผมพูดแรงไปที่มันนั่นไปผมขอโทษเอางี้ก่อนดีกว่าตอนนี้เรายังไม่อยู่ในอารมณ์ที่เราจะมาคุยกันเรื่องนี้
อืม อ่า
ไปกินกาแฟดีกว่าไปผ่อนคลายนี่
อ่าอ่าอ่า
manage emotion ไอเนี่ยไอ
ค่ะ Innovation
สร้างสรรค์อารมณ์เชิงสร้างสรรค์ได้ไหมอารมณ์บวก
อ่าอ่า
คือบางทีมันก็ยากนะที่คุณไม่ใช่คนเราไม่ได้ตอแหลแต่ว่าเราพลิกหรือไม่คุณก็ทำอะไรไม่ได้ตรงนั้นก็เดินออกมาเลยบอกผมขอโทษนะผมไม่ได้ต้องการจะท้าทายคุณแต่ว่าผมอยู่ตรงนี้ผมระงับอารมณ์ไม่อยู่ผมขอไปสงบสติอารมณ์ข้างนอกนะ
อ่า อืม
ขอโทษนะไม่ได้ประชดเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่ก็เดินออกไปซะถ้าคุณรู้ว่าอยู่ตรงนั้นแล้วมันยิ่งเล้ายิ่งทำให้มันยั่วมากขึ้นเนี่ยเราไปอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะเราก็พาตัวเองไปข้างนอกสิ
อืมอืม
นี่คือการนี้เขา innovate inspiration ก็คือการสร้างสรรค์พฤติกรรมที่มันสร้างสรรค์น่ะ
ค่ะอืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่ไปทนอยู่อย่างนั้นแล้วก็นั่งเป็นเบ้อไม่ใช่ไม่ต้องไปคุณไม่ต้องไปนั่งวิปัสสนาให้เขาทุบถอง เรารู้ว่าอารมณ์เรามันถึงขีดที่มันจะระเบิดแล้วนี่ก็อย่าไปอยู่ตรงนั้นเราก็บอกเขาแต่เพียงว่าผมเกินรับแล้วนะผมว่าโอกาสหลังเราคุยกันนะแต่นี่ผมไม่ได้ประชดคุณแต่ผมขอเถอะผมขอไประงับสติอารมณ์ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ่า
เราเขายังตามมาอีกบางทีมันไม่จบง่ายๆนะ
ค่ะ
ไม่ต้องงั้นก็ไม่รู้คุณจะต้องยังไงก็ได้ที่คุณจะต้องพยายามไปจากตรงนั้นให้ได้อะให้หลุดไปจากไอ้วิกฤตตรงนั้นอะให้ได้
อืม
ไม่งั้นอยู่แล้วเรื่องใหญ่ต้องทำให้เขาเห็นว่าเราไม่ใช่ประชดเราไม่ใช่ท้าทายเราไม่ได้อะไร นะเราพยายามที่จะทำให้มันนิ่ม มันผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยนี่คือ innovate inspiration อันนี้คือ
อืม เหมือนคุณพ่อคุณแม่เห็นลูกกำลังหงุดหงิดคุณพ่อคุณแม่ไว้เดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านลูกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่รอถูกต้องถูกต้องไม่ใช่ประจานลูกต่อหน้าใช่ไหมประจานต่อหน้าคนอื่นเนี่ยโอ้โห
<laughs> เออเออ
คือมีอะไรไปคุยกันที่บ้าน
อืม
ไม่ใช่แค่ลูกนะคู่สมรสด้วยแหละสามีจะตำหนิภรรยาภรรยาจะตำหนิสามีคุณมีอะไรไปคุยกันที่บ้าน
สามีด้วยภรรยาด้วย อ่า
ไม่ใช่ข้างนอกที่ไปประจานเขา
อือหือ
อันนี้คือต้องรู้จัก manage emotion แล้วก็ innovate inspiration ตอนนั้นในบทไหนก็เล่นไปกับสังคมเขาก่อนไม่ใช่ฉุนเฉียวลูกผัวแล้วก็หงุดหงิดหงุดหงิดใครมาคุยด้วยก็ไม่เอาเบื่อโอ้โหนี่ไม่ใช่แล้ว
อ่า อืม รู้กาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยนะ เสียบรรยากาศเขา
ผมว่าถ้าอยู่อย่างนั้นแล้วขอลากลับดีกว่า
เห็นด้วยแล้วตัว L ล่ะคะอาจารย์ Smile
L คือ listen with head and heart เขาใช้คำนี้นะ
อืม ค่ะค่ะ
ให้ฟังด้วยทั้งความคิดแล้วก็หัวใจ
อ่า
คือฟังด้วยหูอย่างเดียวไม่พอมันต้องฟังด้วยใจด้วยเพราะบางทีฟังด้วยฟังแต่หูเนี่ยเขาอาจจะพูดบางทีพูดไม่ถูกหรือพูดไม่รู้จะใช้คำพูดอะไร
อ่า อือฮึ
บางทีฟังแล้วต้องเดาใจเขาด้วยนะว่าจริงๆที่เขาพูดแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจพูดอย่างนั้นจริงๆก็ได้มันมีบางอย่างที่เขาพูดไม่หมดบางทีบางอย่างอยู่ในใจเขาเนี่ยแต่ไม่ใช่ให้เดาเองหรือปรุงแต่งนะแต่ว่าให้ฟังด้วยใจก็คือให้มีเมตตา
เขาอยากจะสื่ออะไรอืม อ่า ค่ะ
ไม่ใช่สักแต่ฟังไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันต้องมีเมตตาว่าเขาต้องการจะพูดอะไรบางทีเขาอาจจะมีเจตนาดีก็ได้นะไม่ใช่จะนั่นเสมอไปบางทีเขาพูดจาห้วนๆแต่บางทีเขาก็อาจเจตนาคือต้องฟังทั้งหูฟังทั้งใจอ่ะ
ค่ะอืม
ฟังด้วยเขาจะฟังด้วยหูสองข้างแล้วมีอีกข้างหนึ่งเป็นอยู่ที่ใจด้วย
ค่ะ
เป็นหูสามข้าง
นี่คือตัว L
คือ listen with head and heart คือความพยายามที่จะเข้าใจคนอื่นบ้าง
listen
ถ้าพูดเป็นภาษาอธิบายนะคือการพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจคนอื่น
อืม ค่ะ เอาใจเขามาใส่ใจเราอืม
ไม่ใช่แค่เรื่องการฟังแต่ให้เป็นเรื่องวิธีคิดว่าคุณจะพยายามเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้อย่างไรใช่ไหมแล้วตัวสุดท้ายนี่คือ
ค่ะ
E เนี่ยมันมาจากคำว่า enhance social skill enhance คือยกระดับ
อืม ค่ะ
enhance social skill ก็คือว่าคุณต้องมีการยกระดับหรือพัฒนาความสัมพันธ์ในทางสังคมเช่นต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์บ้าง
อ่า
ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสบ้าง
ค่ะ
คือเป็นเสือยิ้มยากไม่เป็นไรแต่ไม่ยิ้มเลยมันประหลาดแล้วอ่ะ ถ้ายิ้มบ้างนะมีน้ำจิตน้ำใจกับเขาบ้างแล้วก็ต้องรู้วิธีที่จะแบบแบ่งปัน
อืม ค่ะ
มีเสน่ห์หิวไหมร้อนไหมหนาวไหมเมื่อยไหมกาแฟสักถ้วยไม่ชีวิตนี้ไม่เคยถามไถ่ใครเลยหรือ
อืม
ความเป็นห่วงเป็นใยเล็กๆน้อยๆความเอาใจใส่ว่าเป็นไงวันนี้ไม่ค่อยสบายเปล่าดูหน้าตาเครียดๆนะเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกมีอะไรคุยกันเฮ้ยคุณมีอย่างนี้ไหมไอ้คำว่า
อืม
enhance social skill เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่คุณมีเสน่ห์ที่คุณจะมัดใจคนอื่นเป็นบ้างไหมไม่ต้องหล่อหรือสวยไม่ต้องเป็นคนจ๊ะจ๋าไม่ต้องเป็นคนช่างอะไรหรอกแต่ให้มีหัวใจของความเป็นมนุษย์อ่ะ
อืม อ่า
ใช่ไหมคุณอาจจะไม่พูดสักคำหนึ่งเขานั่งอยู่คุณก็หยิบน้ำมาตั้งให้เขาเนี่ย เขาก็รู้แล้วว่าคุณเป็นห่วงเขา
ห่วงเขาอ่า
ใช่ไหมเอา แบบคือคุณก็รู้ว่าเขากินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลไม่ต้องถามคุณเลยอยู่ๆเขายกกาแฟร้อนมาให้คุณกาแฟดำเนี่ย
โอ้โหแสดงว่าใส่ใจเราอ่า
คุณก็ทึ่งยังโอ้ ใส่ใจเราอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไอ้คำว่า enhance social skill ก็คือว่าคุณต้องมีทักษะในการทำงานร่วมกับคน
อ่า
คุณต้องมีทักษะในการที่จะต้องเข้าอกเข้าใจในเรื่องคนแล้วก็มีทักษะในการที่จะแสดงออกให้มันเหมาะสม
อืม
โกรธจะแสดงออกอย่างไรให้มันดูแล้วไม่กระทบกระเทือนความรู้สึกใช่ไหม
อื
มันเป็นเรื่องของ
ม
social skill ทักษะของทางสังคมอ่ะ
อ่าอ่า
ใช่ไหมเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์
ค่ะ
บางคนเป็นคนเก่งจริงแต่ไม่มีเสน่ห์บางคนมีความสามารถแต่ไม่มีเสน่ห์เนี่ยบางทีมันก็มีปัญหาในการทำงานนะ
อืม อันนี้สะท้อนให้เห็นถึงอะไรรู้ไหมฮะถ้าเกิดในระบบราชการนะฮะอาจารย์คือพอเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยลูกน้องยังตามไปหวัดดีปีใหม่แม้จะล่วงเลยผ่านไปเกษียณไปหลายปีลูกน้องก็ยัง
เห็นไหม เขามีบารมี ถูกต้อง
ลูกน้องก็ยังรักอะไรเงี้ย
เนี่ยมันโยงมาที่เราคุยกันไหมเขามีบารมีเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราพิจารณาจาก5ตัวนี้นะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
S เนี่ย M I เนี่ยนะ
ค่ะ
คือการชนะใจตัวเอง
อ่าใช่ภายในของเรา
ใจตัวเองนะ
ค่ะ
ซึ่งต้องใช้ถึง3ตัวจาก5แสดงว่ามันเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
แล้ว2ถึงค่อยไปชนะใจคนอื่น
LE อ่า
เข้าใจคนอื่นแล้วก็ มีทักษะในการมัดใจเขาเห็นไหม
ค่ะ
ชนะใจตนเองแล้วก็ชนะใจคนอื่นนี่คือคนที่ EQ ดี
นี่ก็คือ Smile นั่นเองนะฮะนี่คือจำง่ายๆเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์และปุ๊ก
ใช่
ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ